เกษตรกรอ่วมพื้นที่เกษตรเสียหายกว่า 90,000 ไร่ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาและท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยวันนี้วันอาทิตย์ที่ 11 กันยายน 2565 แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารกับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับมารับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ GISTDA รายงานภาพถ่ายดาวเทียมชี้น้ำท่วมขังแล้วกว่า 500,000 ไร่ ในหลายจังหวัดแถบหกลุ่มน้ำ พื้นที่เกษตรเสียหายกว่า 90,000 ไร่ ส่วนลุ่มน้ำชีและลุ่มน้ำมูล ยังท่วมขัง กว่า 200,000 ไร่ วันที่ 10 กันยายน 2565 ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมล่าสุด พบพื้นที่น้ำท่วมขังแล้วจำนวน 573,855 ไร่ ในหลายพื้นที่ของลุ่มน้ำยม ลุ่มน้ำน่าน ลุ่มน้ำเจ้าพระยา ลุ่มน้ำป่าสัก ลุ่มน้ำท่าจีน ลุ่มน้ำบางปะกง ได้แก่นครสวรรค์ 114,110 ไร่ พิจิตร 110,286 ไร่ สุโขทัย 105,044 ไร่ พิษณุโลก 66,486 ไร่ พระนครศรีอยุธยา 48,015 ไร่ ปราจีนบุรี 29,434 ไร่ อ่างทอง 14,204 ไร่ เพชรบูรณ์ 12,946 ไร่ สุพรรณบุรี 1,716 ไร่ อุทัยธานี 1,645 ไร่ ชลบุรี 8,860 ไร่ ฉะเชิงเทรา 8,704 ไร่ สระบุรี 6,772 ไร่ ชัยนาท 6,746 ไร่ ลพบุรี 5,998 ไร่ กาญจนบุรี 5,643 ไร่ อุตรดิตถ์ 5,410 ไร่ นครปฐม 1,478 ไร่ นครนายก 1,355 ไร่ ขอนแก่น 739 ไร่ นครราชสีมา 263 ไร่ ขณะที่พื้นที่นาข้าวได้รับผลกระทบแล้วทั้งสิ้น 93,396 ไร่ ส่วนลุ่มน้ำชีและลุ่มน้ำมูลยังท่วมขังกว่า 200,000 ไร่ โดยได้ข้อมูลจากดาวเทียมคอสโมสกายเมต1พบพื้นที่น้ำท่วมขัง 222,458 ไร่ บริเวณบางส่วนของจังหวัดกาฬสินธุ์ 12,463 ไร่ บุรีรัมย์ 3,985 ไร่ มหาสารคาม 19,350 ไร่ ยโสธร 25,521 ไร่ ร้อยเอ็ด 73,021 ไร่ ศรีสะเกษ 28,226 ไร่ สุรินทร์ 46,933 ไร่ อำนาจเจริญ 400 ไร่ อุดรธานี 101 ไร่ และอุบลราชธานี 12,278 ไร่ โดยพื้นที่นาข้าวได้รับผลกระทบแล้วทั้งสิ้น 131,227 ไร่ สำหรับสถานการณ์น้ำท่วมขังในช่วงนี้ GISTDA ได้วางแผนและปรับแผนรับสัญญาณดาวเทียม เพื่อวิเคราะห์และติดตามสถานการณ์ในพื้นที่ที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบ จากน้ำท่วมอย่างต่อเนื่อง ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารสถานการณ์น้ำท่วมพื้นที่การเกษตรที่ทางกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาและท่านผู้ชมได้รับชมและรับฟังกันนะครับ และถ้าหากกระผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามและเป็นกำลังใจเสมอมาสำหรับคลิปนี้กระผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้สวัสดีครับ